สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ
เป็นไรอ่ะ
มื้อนี้ครับพี่น้องครับ เลิกแต่เว็นแต่เวียงครับพี่น้องครับ มื้อนี้ชั่วโมงนี้ครับ ตี 5 เป็นหยังจั่งได้เลิกแต่เว็นแต่เวียงว่าสิ หน้าเวทีครับ แฟนคลับ FC เพิ่นหายเบิด เพราะว่าอากาศมันหนาวครับพี่น้องครับ นี่ครับ หน้างานครับ โอ้ย เก็บเวทีแล้ว เก็บจุดถอกเวทีแล้วครับพี่น้องครับ เดินทางต่อครับมื้อนี้ครับ เจอกันอยู่ที่อำเภอบ้านฝาง เจอกันอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น อำเภอของบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น พ้อกันแน่นอนครับ พี่น้องครับ เก็บเวทีแล้ว เตรียมตัวเดินทางต่อครับ เตรียมตัวเดินทางต่อ เออ
นี่กล้าขอเขากล้าให้จบนะ
โอ้ เจ้าภาพเจ้างานเพิ่นก็มาจ่ายเงิน เจ้าภาพเจ้างานมาจ่ายเงินแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ขี่มอไซค์มาเลยบ่คุณแม่
มันใกล้ๆนี่ 3 กิโลนี่
โอ้ บ้านอยู่ห่างนี่ 3 กิโลหนึ่ง
เลยบ่เอารถใหญ่มาหาหม่องจอดนี่
ครับ
เลยเก็บไปใส่
โอ้
มาถึงศรีเกษแล้วครับ
สุดยอดเลย มาลัยพวงนี่ แจ๋ว โอ้ทีมงานมาทำ ทีมงานมาทำครับ ขออนุญาตทีมงานมาทำครับ ครับ ทีมงานมาทำครับ
ครับผม
ถามเนี่ยครับ
ว่าไงครับ
ไอ้นั่นบ่ครับ
เบิร์ดเลยครับผม
ครับโอ้ ทีมงานมาทำครับ นำทีมโดย กรด ฟุกนะครับสำนักวัฒนธรรมครับ ศิลปินก็เริ่มเดินทางแล้วครับพี่น้องครับ ศิลปินเริ่มเดินทางแล้วนะครับ พอกันเด้อพี่น้องข้างขอนแก่น เอ้าทำไมขับเองอ่ะ
เรากลับบ้านไปทีละ
อ๋อขับรถดีๆแล้วกัน
เป็นเดินสายมาตั้งแต่เด็กที่เดินสายไปคนเดียว
ขับรถดีๆไป
ครับ
งานวรชัยไหมนี่
วัดไปยันโอที
อ๋อ
เปิดที
โอเค
เสือหน้า
แจ๋ว
หูช่องแรกได้ดิ
ที่ กี่ไร่
1.2 ล้าน
กี่ไร่
8 ไร่
แต่ ปังปังจ้ะ
จริงๆสินะ
ครับ
ลงมือ
เออ
มันติดต่อติดตอนแรก
เออ
ว่าติดต่อ2 มือที่แล้วนั่น
อ่ะเจอกันหน้างาน ป๊าด
เพชรพลอยต้องไปบาร์บี
สุดยอดเลยพระเอกเฮา ปังมาก กลับบ้านไปโอนที่ครับพี่น้องครับ8 ไร่ สื่อสีหน้าให้แม่ครับ1.2 ล้านมาสั่น ช่องแรกครับถูกเปิดเผยอีกแล้วคอนเทนต์ได้อีกแล้ว ใครจะไปเชื่อ พระเอกวัดศิวดล เก็บเงินซื้อที่1.2 ล้าน ซื้อที่นาให้แม่โอ้ยพี่น้องเลยดีใจกับพระเอกวัดครับ นี่หูช่องแรกอีกแล้วมาเนี่ย พี่น้อง ศิลปินผู้ใช้แรงงาน
ใช่
เป็นใครไปไม่ได้
นอกจาก
นอกจาก
ใครล่ะครับ
พ่อโหลด ยาใจคนจน
แม่น
คนขยัน
ขยันเด้
คนสู้ชีวิต
ครับ ให้เขารู้ซะบ้างว่า คุณมาอะไร
คุณมาเป็นศิลปินหรือคุณมาเป็นคนใช้แรงงาน
ใช่
พระเอกผู้ใช้แรงงาน
คุณมาทำอะไร
เออ
คุณมาหาอะไร
เออ
ผมมาหาตังค์ครับ
เออ
ผมไม่ยอมให้ตังค์ผมไปไหน เพราะค่าใช้จ่ายบ้านผมนี่รู้สึกว่าแย่มากเลย
<laughs>
สูงมาก
เออ ยกลังเองครับพี่น้องครับ
5 บาทกับเงิน10 บาทกับเงิน
พระเอกผู้ใช้แรงงาน ยกลังเองครับ เอาเดินทางต่อกันหมดแล้วครับพี่น้องครับ เดินทางต่อกันหมดแล้วทีมงานศิลปินเฮา พ้อกันหน้างานค่ำนี้ โอ้แป๊บเดียวเก็บสิแล้วแล้ววะ รวดเร็วอีหลี ฉากเก็บแล้ว เรียบร้อยครับต่อไปก็จอ LED กับไฟครับแล้วก็โครงสร้าง ตอนเก็บจังว่าล่ะครับมันบ่ได้ยากนะครับตอนเก็บ ตอนตั้งนี่มันใช้เวลาหน่อยจักหน่อย เอาเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ <coughs> คืนนี้ครับ เตรียมตัวเดินทางต่อครับ บรรยากาศด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับ ต่างคนต่างเก็บครับ ศิลปินกันเดินทางแล้วครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันนะครับอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นครับ เสี่ยบี้ก็จะได้แวะหา ท่านพระครูพิชิตโสพลนะครับ เป็นครูบาอาจารย์ครับ รับปาก สิแวะหา ว่า ขอเป็นศิษย์เอกของเพิ่นละเด้ ต้องแวะหาเพิ่นเด้ เข้าไปกราบเพิ่นนะครับมื้อนี้ก็บ่ได้แวะหา พระอาจารย์โชตินะครับ เพราะว่า ฟ้าวมานะครับก็เลยบ่ได้แวะหาเพิ่นบ่ได้กราบเพิ่นครับ เดี๋ยวมื้อหลังเสี่ยบี้สิเข้าไปกราบเพิ่นอยู่พระอาจารย์โชติ ฝากตัวเป็นศิษย์เพิ่นอีก คนหนึ่งเด้ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ดันให้ถึงแสน Subscribe ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ